ว้าว
ผมธันวา
อุ้ย อุ้ย โอ้ my gosh อุ้ยน้อง โอ้โห เอาละทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้เขาปล่อยตัวอย่างเรื่อง Shine กันมาแล้ว ซึ่ง เฮ้ย เรายังไม่ได้ดูหนังเลยอะ แต่อันนี้คือเป็นซีรีส์นะ แล้วก็เขา เพิ่งแถลงข่าววันนี้ไป ก็เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยกัน ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วย แล้วก็ฝาก Jetlag ด้วยนะ ออนวันนี้ด้วย <laughs> ทุก สี่ทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน แล้วก็ย้อนหลังทาง True Vision Now นะ มีทั้งหมด 24 ตอน มาเดี๋ยวเราจะมาดู เรื่องนี้กัน ซึ่งได้พี่มายกับพี่อาโปเล่น แล้ววันนี้ลุคพี่มายผมยาวแบบ ชาวร็อกมาก โอเค ว้าว เป็นแบบ ภาพ ฟุตเทจปล่อยจรวด ก็เลย โอ้โห ตายละ อันนี้คือฟุตเทจที่เราไปหามาจาก เว็บไอ้นี่เลยอะไอ้จำชื่อเว็บไม่ได้ ใน Analog Squad เราก็ใช้ ตอนที่ก้าวลงสู่ดวงจันทร์น่ะ โอ้ อุ้ยโอบ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ว้าว
ผมธันวา
อุ้ย
เขาดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ธันวานักร้องนำวง
อุ้ย
ดังมาก พ่อลูก
อุ้ยไม่เคยเลย อุ้ยไม่เคยมีกลิ่นอายแบบนี้กับซีรีส์ไทยมาก่อนเลยนะ เหมือนจะมีแต่ละครมั้ง เฮ้ยเราได้พี่คนที่เขาเล่นละครด้วย
สำหรับเลิศ เราต้องรู้ว่าอะไรควรรักษา อะไรต้องเสียสละ
อุ้ยพี่สนยุค
เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
แล้วหน้าที่สื่อมันคืออะไรวะพี่
ใครมีความเห็นเรื่องนี้บ้างครับ
<laughs>
มีครับ ทำไมปัญญาชนที่กลับจากเมืองนอกชอบเอาทฤษฎีฝรั่งมาอธิบายสิ่งที่เราต้องเจอทุกวัน
เราต้องสร้างพื้นฐานให้คนด้วย
พวกเราจะไม่หยุดแค่นี้เว้ย
คือเขาเป็นพ่อลูกกันใช่ไหมแล้วเหมือนกับ มีความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สาวฉัน
อุ้ย โอ้ ว้าวโอ้ยแล้วพี่สัญยุกเล่นด้วย อุ้ยปันปันปะ หรือใครอ่ะ โอ้ location ดีนะ Oh my gosh
มาหนึ่งสองสาม
อุ๊ยโอ้โห อุ๊ยมีการเล่นดนตรีพื้นเมืองนะ
ผู้หัวรุนแรงไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์
อุ๊ยเหตุการณ์นี้
จะเป็นคนที่โหดนะเว้ยพวกแม่งกันแหละ
แต่ก็ไม่มีใครอยู่เฉยๆ
อุ๊ย
แล้วเปลี่ยนอะไรได้เหมือนกัน
อุ๊ยพี่เจไปะเนี่ย อุ๊ยพี่เจ
ขอต้อนรับทุกท่าน สู่แกรนด์
พี่เจเจ
จัดดิ
อุ๊ย โอ้นักแสดงเยอะมากนะ อุ๊ยน้อง โอ้โห อุ๊ย WeTV
ยินดีต้อนรับสู่อีกด้านหนึ่งของหัวใจ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาน่าจะแบบเล่าเรื่องเกี่ยวกับ 6 ตุลาปะ คืออุ๊ยเดือน 8ก็ใกล้แล้วนะ เฮ้ยมีคือความน่าสนใจคือ นักแสดงเยอะแล้วก็เรื่องราวเยอะอยู่นะคือแบบ แอบงงนิดนึงว่าเอ๊ะสรุปว่า พี่มายเข้ามายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจะบอกว่าความคาดหวังคือ อยากรู้เรื่องมากกว่านี้ด้วย <laughs> อยากรู้เรื่องมากกว่านี้แล้วก็ รู้สึกว่าชอบกลิ่นอายของเรื่องนี้นะมีความกลิ่นอายที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่ค่อยได้เสพเท่าไหร่เราเองไม่ค่อยได้เสพมูดนี้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะผ่านทาง WeTV และช่อง 7 แล้วก็ฝาก Reaction เราด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า